ฮาโลวีนหวาน อาไททำเซอร์ไพรส์น้ำเพชร ขอเป็นแฟนกลางโอซาก้า คู่พี่ชายคนสนิทแจ็คแฟนฉันกับใบหม่อนกิติยาทำฮือฮาสวมแหวนตีตราจองกันไปแล้ว มีหรือคู่น้องชายอย่างอาไทกลมดิกกับหวานใจน้ำเพชร อิสรีย์จะยอมน้อยหน้า ล่าสุดทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น แถมสร้างซีนหวานคืนฮาโลวีนทำเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟนกันใจกลางเมืองโอซาก้า โดยอาไทได้ประกาศขอต่อหน้าแก๊งพี่ๆเพื่อนๆ LGBTQ+ ที่ร่วมทริปมาปาร์ตี้ฮาโลวีนด้วยกัน บอกว่าต้องบอกว่าเราคุยกันมาหลายเดือนแล้ว จะบอกตอนนี้เลยว่าคุณน้ำเพชรเป็นแฟนกับผมนะครับ ทำเอาผองเพื่อนกรี๊ดกันสนั่น พร้อมกับรีบถามฝ่ายหญิงว่าตกลงไหมยังไง ก่อนที่น้ำเพชรจะตอบตกลงด้วยการพยักหน้ารัวๆ และยิ้มเขินสวมกอดแฟนหนุ่มท่ามกลางผู้คนเป็นสักขีพยาน เชื่อว่าแฟนๆที่ร่วมชมคลิปเป็นสักขีพยานต้องอมยิ้ม และแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างแน่นอน ขอบคุณภาพอาไท น้ำเพชร